อันนี้ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วฟันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
มีค่ะฟันเรียงสวยแล้วค่ะ <laughs> ชื่อเบนค่ะอ๋อพอดีเป็นเคสที่จัดฟันรอบที่2ค่ะแล้วเพื่อนแนะนำมาค่ะคลินิกนี้ใช่ค่ะ
อืม
ฟันมันไม่สบกันค่ะมันยังมียื่นออกมานิดหน่อยก็เลยมาแก้ปัญหาให้ฟันมันสบกันเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะไม่ได้ใส่ลีด้วยค่ะ
อ๋อ
กลัวค่ะเพราะว่าต้องพบหมอฟันอย่างงี้ใช่ไหมเป็นคนกลัวก็เกร็งหน่อยแต่ว่าพอเข้ามาพบคุณหมอก็ผ่อนคลายค่ะคุณหมอมือเบาค่ะคุณหมอดูแลดีค่ะคุณหมอมือเบามากค่ะใช่ช่วงแรกๆก็จะตึงชอบถ้าเกิดว่ามีดึงอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่
อืม
แต่ว่าไม่ได้เจ็บมาก
อันนี้ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วฟันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะ
มีค่ะฟันเรียงสวยแล้วค่ะ <laughs> เชิญชวนทุกคนมานะคะคลินิก Dental Image พญาไทบริการดีมากๆเลยค่ะเดินทางสะดวกด้วยนะคะ